3 EP จะจบแล้ว ผมเชื่อว่าคนไทยมีความอดทนสูง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนละครสนุกไหมถามจริง ได้ดูไหม ตอนนี้ถึงตอนไหนแล้ว นะทำไมกระตุกกระตัก18 18ผมชื่ออะไร เฮ้ย ใช่เปล่า อ่ะผมชื่อนะ อ๋อน้องแท่ง นี่ตลกเหรอผู้กำกับเขาก็ช่างคิดอะน้องแท่งอะ คือแบบโอ้โหอะไรวะ <laughs> มันจะมีบางอันที่แบบแอบรวมได้อาจจะรู้ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยววันนี้ รู้ใช่ไหม ไม่รู้จริงเหรอ มันคือคาถาไง คาถาเป็นแท่งๆไง <laughs> ก็เลยชื่อแท่งไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรครับเป็นเทียนมันแท่งไหมครับ มันเป็นแท่งหรือเป็นด้ามวะเนี่ย อ๋อเป็นเล่มเหรออุ้ย ตกภาษาไทยแล้ว อ๋อเหรอ ครูภาษาไทยร้องไห้แล้ว โอ้คุณเป็นสี โอ้ย โอ้ยกิฟกี่อันนะ เดาระยะดิ แล้วไหนอะ0.2อะ 0.2อยู่ไหน
2ครับ
72มีไหมครับ
ลิปแบนนะจริงเหรอ
มีคำถามอะไรอยากจะถามผมไหมครับพี่ ได้เหรอใช่ไหม มีคำถามไหมครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันตื้นตันใจ ปีหน้ามีละครกี่เรื่องโหถามอย่างนี้นี่ เอาจริงๆนะ ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่จ้อจี้ใช่ไหมภาษา Gen Z อะ
ไม่จอ ไม่จอจริง
คือ ยังนะ <laughs> คือตอนนี้ยังไม่รู้เพราะว่า เอาอะเราต้องห้ามให้รอดก่อนนะทุกคน
รอดแล้ว
<laughs> ให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมรักอาชีพการแสดงมากๆนะครับพี่หน่องรู้รสชาติ <laughs> ตลกอ่ะคิดไงกับผู้จัดอ่ะ ดีไม่มีป้าแจ๋วมาเนี่ย มีไหมป้าแจ๋ว เกือบแล้วล่ะ พี่นุชชี่มีไหม โอ้ยตลกอ่ะ227